เปิด 6 พี่น้องคนดังโตแค่ไหนพี่ก็ยังเห็นน้องตัวเล็กเสมอ
ยูก็จะเห็นน้องเป็นเด็กเสมอไป คนที่มันเป็นน้องอ่ะมันก็จะรู้สึกว่ากูโตแล้วหยุดช่วยกูอะไรอย่างเงี้ยแต่คนพี่มันก็จะคอยเป็นดูแล
ค่ะ ถึงนิสัยต่างกันแต่รักกันมาก เจอกันทีไรต้องกอดต้องหอมเมาส์มอยอัปเดตชีวิตกันตลอดตลอดค่ะ อันดับ 6 มิย่าโรเตอร์ พี่น้องคนเก่งมากความสามารถที่หน้าตาดีไม่แพ้กัน รักและสนิทกันมาก อย่างล่าสุดที่มิย่าโพสต์ซึ้งถึงน้องชาย ตัดคลิปโรเตอร์จากเด็กน้อยขี้เล่นในวันวานสู่หนุ่มหล่อนักแข่งรถคนเก่ง พร้อมแคปชั่นคนเป็นพี่เท่านั้นที่จะเข้าใจทำเอาบรรดา FC ใจฟูพอพี่น้องบ้านทองเจือ เรียกว่าไปไหนไปกัน คอยดูแลกันตลอดตามเชียร์และสนับสนุนในสิ่งที่แต่ละคนชอบ โมเมนต์เวลาทั้งครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาก็อบอุ่นมาก รู้เลยว่าพ่อแม่สอนลูกมาดี ทั้งสามถึงได้โตมาอย่างมีคุณภาพเลยล่ะค่ะ อันดับ 5 พิมพ์พลอย พี่คนโตกับน้องคนเล็กของบ้านที่รักและดูแลกันดีมาก ถึงไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตจะต่างกันสุดขั้ว คนพี่ไปสายงานแสดง ส่วนคนน้องไปด้านท่องเที่ยว พี่ชอบแต่งตัวสวย น้องชอบแบบสบายๆ แต่กลับเข้าขากันยิ่งกว่าเพื่อนซี้ พิมพ์ก็ชอบชวนพลอยมาถ่ายคลิปด้วยกัน อย่างคลิปที่พลอยต้องเต้นคู่กับพี่สาว ถึงจะหน้านิ่งแต่ก็โยกเอวไม่หยุด เวลาพลอยถูกพิมพ์ขัดจังหวะก็มีมองบนบ้าง พี่ก็แซวน้องเป็นการเอาคืน ผลัดกันหยอกล้อทำเอาคนดูอดยิ้มตามไม่ได้เลยล่ะค่ะ อันดับที่ 4 เพิร์ธ เทล นักแสดงดาวรุ่งเจ้าของรอยยิ้มหวานสะกดใจกับน้องชายสุดรักสุดห่วงอย่างน้องเทล เวลาได้ยินน้องคุยกับเพื่อนผู้หญิงก็ทำเอาเพิร์ธใจเจ็บ
มันใจเจ็บอะเฮ้ยมันมาถึงวันที่น้องเรามีเสียงผู้หญิงเข้ามาแล้วอะ
น้องก็รีบฟ้องว่าพี่สาวห้ามอย่าเพิ่งมีแฟน ทำเอาแม่แอนกับเพิร์ธขำกากเลยทีเดียว โดยพี่น้องคู่นี้อายุห่างกันถึง 12 ปีแต่กลับสนิทกันมาก ถึงขั้นพูดได้เลยว่าน้องเทลมีพี่สาวเป็นเพื่อนสนิทที่สุด
เพิร์ธเองก็เป็นคนที่แบบส่วนใหญ่ถ้าสนิทสุดก็คือสนิทกับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตัวเขาเองก็จะบอกตลอดว่าแบบสนิทกับเพิร์ธที่สุด
เพิร์ธก็ขยันลงรูปลงคลิปคู่กับน้อง อวดความน่ารักแสนซนของทั้งคู่ลงโซเชียล ได้เห็นพี่น้องบ้านนี้อยู่ด้วยกันแล้วเหมือนโลกสดใสขึ้นมาเลยล่ะค่ะ อันดับที่ 3 อาชินาตาชา คนพี่กำลังกุบกิบ คนน้องกำลังน่ารักน่าชัง ตอนอาชิอยู่กับคนอื่นจะดูนิ่งขรึมเงียบๆ แต่พออยู่กับน้องสาวแก้มยุยแล้วเปลี่ยนโหมดเป็นพี่ชายสุดอบอุ่น หัวล้อเล่นกับน้องสนุกมาก อาชิกลับบ้านแต่ละทีก็มองหาน้องนาตาชาก่อนพ่อเสียอีกเดี๋ยวกอดเดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวหอม ก็ในเมื่ออาชีช่วยพ่อกับแม่นาตาลีเลี้ยงน้องมาตั้งแต่คลอด ก็ต้องเอ็นดูเป็นธรรมดา ส่วนชาวเราแค่เห็นสองพี่น้องอยู่ด้วยกัน ก็พลอยให้ยิ้มตามได้ตลอดเลยค่ะ อันดับที่ 2 ยิปซียิปโซ คู่พี่สาวน้องสาวที่ทำรายการร่วมกันคลิปแรกก็มองแรงใส่กันซะแล้วแซวกันน่ารักมาก ชอบแบ่งเคล็ดลับที่ผู้หญิงควรรู้ให้เพื่อนชาวเน็ตได้ทำตาม แถมระหว่างคลิปก็มีหยุดแวะบอกรักกันอยู่บ่อยๆ มุงมิงมาก ยิปซีเอ็นดูน้องสาวสุดๆ ส่วนยิปโซก็อ้อนพี่สาวไม่มีพัก ในงานแต่งของยิปซีกับสามีเมื่อปีที่แล้ว ก็มีรูปพี่น้องที่ยิปโซเหมือนจะน้ำตาคลอยินดีกับชีวิตคู่ของพี่สาว เพราะทั้งคู่ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากจริงๆค่ะ อันดับที่ 1 คริสพลอยสองพี่น้องหอวังที่อยู่ในวงการมาอย่างยาวนานกว่า 30 ปี แม้พลอยจะก้าวเข้าสู่วงการก่อนคริส แต่ทั้งสองก็มีผลงานโด่งดังไม่แพ้กัน ถึง character จะต่างคนพี่มีมาตรท่าทางและนิสัยดูโตแต่ดันชอบอ้อนน้อง แถมหลายครั้งก็เผลอหลุดโก๊ะกลางไลฟ์สด คนน้องก็ห้าวร่าเริงยิ้มเก่งเป็นสีสันเสียงหัวเราะให้พี่ แต่เวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็ลงตัวมาก พร้อมแบ่งปันกันเสมอแต่กับเรื่องอาหารนี้ไม่ได้เลย ถึงขนาดที่พลอยต้องวิ่งหนีคริสพร้อมของหวานในมือเลยทีเดียว ชาวเน็ตลงความเห็นว่าพี่น้องคู่นี้ซี้กันแบบหยิกหลังเบาๆ แต่รักกันมากค่ะ